เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
มาอีกหนึ่งข่าวกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับประเด็นนี้เลยอาจจะเกิดคู่จิ้นคู่ใหม่ในวงการบันเทิงก็ได้นะครับสำหรับหนุ่มอเล็กกับสาวน้ำตาลนะครับงานนี้เนี่ยโดนเชียร์จิ้นเรือบาปรักนอกจอคุณแม
ขอข่ยายความคำว่าเรือบาปก่อนค่ะคำว่าเรือบาปหมายความว่าเวลาที่เขาจิ้นกันเนี่ยนะแต่คุณคะเขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนั่นคือเรือบาปนั่นเองนี่คือบัญญัติศัพท์ของบรรดาแฟนคลับที่เขาบัญญัติศัพท์ให้ว่าเรือนี้มันไม่สามารถจิ้นกันได้จริงแต่ก็ลุ้นกันว่าเฮ้ยวันหนึ่งแล้วนะฉันก็ขอให้ฉันมีความสุขแล้วกันถึงแม้ว่าเธอจะมีแฟนตัวจริงอยู่แล้วไม่เป็นไรฉันจับจิ้นเรือของฉันเนี่ยไม่ใช่เรือธรรมดานะพวกฉันคือเรือบาป
ยังไง เรือบาปบางทีอาจทำให้ครอบครัวก็แตกแยกได้นะเอาจริงๆจิ้นในจอพอนะครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่ากระแสดีกระแสแรงมากๆเลยนะครับหลังละครแค้นรักสลับชะตาเพิ่งลาจอไปคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะฟินอาจจะจิ้นนะครับสำหรับหนุ่มอาเล็กธีรเดชแล้วก็สาวน้ำตาลพิจักขณาคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยบางคนก็ยัง
ค่ะ
move on ไม่ได้พอ move on ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องจับทั้งคู่เนี่ยมาจิ้นกันแต่ชีวิตจริงเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเขาก็มีหวานใจอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
ดังนั้นเนี่ย
อย่าเรียกว่าทั้งคู่
ฮะ
น้ำตาลเนี่ยเข้าใจว่าน้องไผ่ผ่าทิศอเล็กธีรเดชใครอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดนะอย่าหลุดพูดชื่อออกมานะฉันรู้แหละว่าคุณหมอคงรู้แต่ว่าเธออย่าหลุดพูดชื่อออกมา
ลืมไปหนูลืมไป เอาจริงๆตอนนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยจิ้นกันในจอก่อน
ค่ะ
จิ้นกันในจอก่อนอย่าเพิ่งจิ้นกันนอกจอเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรือบาปอย่างที่แม่บอกจริงๆแต่เอาจ่ริงๆนะคู่นี้เนี่ยเล่นละครที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยถือว่าแบบเคมีมันเข้ากันมากๆดังนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจิ้นได้คุณผู้ชมนะครับเราสนับสนุนเลยอยากให้จิ้นกันอยากให้จิ้นกันจริงๆ
ค่ะ ใช ใช่ ใช่นะคะก็มีความสุขอะกับการที่เราดูคนที่เรารักเนี่ยเขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอย่างนี้นะคุณผู้ชม
นะ เขาไม่ได้ทำอะไรเสียหาย
ใช่เอาเป็นว่าก็อยู่ในสายตาของพวกเรานี่แหละค่ะก็เชียร์นะอาเล็กกับน้องน้ำตาลเนี่ยหวังว่าจะมีละครเรื่องต่อไปคู่กันอีกนะจ๊ะ
เนาะ เอาละครับวันนี้ก่อนจากลากันไปคุณผู้ชมเรามีคลิปต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะดูแล้วรู้สึกหัวใจแบบว่ากระชุ่มกระชวยมากๆเป็นอาการออกกำลังกายของดีเจพุทธ
มา ค่ะ นี
แต่ออกกำลังกายของเขาไม่ธรรมดา
่ ออกยังไงคะ
มันแบบอุ้ยคุณแม่อยากให้ไปดูเอง
เดี๋ยวรอดูแต่ว่า
รอดู